สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเกือบจะแปดโมงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศตอนจะแปดโมงจริงๆนะคะ นู่นนะคะ เห็นไหมคะพระอาทิตย์อยู่ฝั่งโน้น อันนี้เป็นโรงเรียนอนุบาลนะคะ นู่นนะคะ เด็กๆมาโรงเรียนแล้ว เฮ้ย เห็นไหมคะ คืออย่างที่ยังบอกค่ะ คือเมื่อวานอากาศแบบหนาวมากหมอกเยอะอะไรประมาณนี้แล้ว พอมาวันนี้ดูสิคะ ท้องฟ้า ไม่มีหมุ่งไม่มีหมอกอะไรเลย นี่แหละค่ะ แต่ว่าเด็กๆที่นี่ก็ ป่วยง่ายนะคะ บางคนบางคนเขาก็ภูมิแข็งแรงแหละค่ะ แต่ก็แล้วแต่เด็กกันเนาะก็ ขนาดผู้ใหญ่เรายังแบบมีแบบอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเราก็ยังป่วยได้เลย เราก็จะไปลงไปขึ้นรถแล้วค่ะ ผู้ปกครองก็กำลังพาเด็กมาโรงเรียนนั่นแหละค่ะ เยอะเลยเราก็จะตามคนข้างหน้าไปนะคะ เพราะว่าไปขึ้นรถเมโทรเหมือนกัน เดินไปด้วยกันล่ะค่ะ แล้วก็เดินมาถึงที่เดิมแล้วก็เวลาเดิมใกล้เคียงกันมากนะคะ และยังเห็นเขาวิ่งวิ่งนี่อาจจะรถมาแล้วหรือเปล่าคะยังค่ะยังยัง ยังมายังไม่เห็นรถมาเห็นไหมคะวันนี้พระอาทิตย์ดวง โตโตทำงานเลยนะคะนี่ ค่ะ แต่ว่าน่าจะยังไม่มานะคะรถไม่ได้ยินเสียงหรือว่าเขาเพิ่งผ่านไป ไม่เป็นไรค่ะ เราถ่ายเน้นถ่ายบรรยากาศชิลๆให้ดูดีกว่านะคะ นั่นแหละค่ะรถมาแล้วค่ะ วิ่งเข้าไปจอดแล้วนะคะ แต่เอี้ยงยังไม่ลงจากสะพานลอยเข้าไปในสถานีนะคะ เอี้ยงก็มาถึงสถานีเฮสเตอร์เนมีแล้วนะคะ ก็เพิ่งขึ้นมาเนี่ยค่ะ แล้วดูเวลารถอีกสองนาทีค่ะ รถเขาจะออก ก็เลยแบบเหมือนได้ถ่าย บรรยากาศหน่อยนึงนะคะ ตรงนี้เป็น ห้างนะคะ อยู่ติดกับสถานีเมโทรเลยนะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นร้านค้าเล็กๆเหมือนกับเซเว่นบ้านเรานั่นแหละค่ะ เพราะข้างล่างก็เป็นสถานีรถใต้ดินอยู่แล้วนะคะ ไปขึ้นรถกันดีกว่าค่ะ เลิกเรียนแล้วนะคะ วันนี้วันศุกร์ครูคนนี้พอนักเรียนบอกว่าให้ปล่อย ปล่อยเร็วครูก็ปล่อยเร็วนะคะยังจะได้วิ่งไหมคะนี่ วิ่งไหมหนอยังดูก่อนนะคะรถมาอยู่หลัดๆแล้วเนี่ยค่ะวิ่งไหมหนอวิ่ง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  ค่ะแล้วก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ วันนี้เดินอย่างแบบ slow life มากเลยนะคะ ไม่รีบค่ะ เพราะว่า ถึงบ้านตัวเองก็ประมาณบ่ายสามพอดีนะคะ เป็นวันแรกที่ไม่รีบ เพราะว่าแกไม่อยู่นะคะ วันนี้แกอยู่แต่ว่าแกไปหาลูกสาว ยิ่งยังยิ่งไม่ต้องรีบค่ะ มีเวลานั่งเล่นเกมทำอะไรเยอะแยะ แต่การบ้านนะคะอุ้ย โดนตีกลับมาว่าไม่ผ่านนะคะ ต้องมานั่งปวดหัวอีกแล้วค่ะ การบ้านบ้าบออะไรก็ไม่รู้ยากมากเลย สู้มองทิวทัศน์ต้นไม้ก็ไม่ได้นะคะ หลังจากที่ยังได้นั่งพักเหนื่อยใช่ไหมคะอ่า ก็เลยเนี่ยค่ะเพิ่งจะลงมือทำน้ำยาขนมจีนไส้เอ้ยใส่ปลาทูน่าละค่ะ เครื่อง เครื่องแกงที่เป็นเครื่องนั่นใช่ไหมคะเอี้ยงก็ซื้อเครื่องแกงสำเร็จมาแล้วค่ะของโลโบแล้วก็ เอาลงไปผัดกับกะทิเลยนะคะเอี้ยงทำแบบที่ง่ายสุดง่ายเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยดูกันนะคะจะเป็นยังไงค่ะเอี้ยงคิดว่าหน้าตามันก็ ดูดีไม่ได้แย่เท่าไหร่นะคะแต่ว่ามันคงจะมันเยอะไปหน่อยนึงค่ะเพราะว่า ปลากระทูน่าในน้ำมันใช่ไหมคะมันก็เยอะอยู่แล้วน้ำมัน ก็ยังไม่ได้เทน้ำน้ำมันอ่อนนะคะแล้วยังก็กำลังลวกเส้น อันนี้น่าจะเป็นเส้นบะหมี่ไข่มั้งคะเปลี่ยนนะคะทุกทีจะใช้เส้นมาม่าแต่วันนี้ลองดูเส้นบะหมี่ เป็นบะหมี่ไข่ละค่ะเอาคนละครึ่งอันนึงกับอีกครึ่งเพราะเขาไซส์เล็กมากเลยนะคะ ถามแกแล้วแกว่าเอาครึ่งนึง อันนึงกับอีกครึ่งนึงก็เลยได้ได้ค่ะ ตอนนี้ยังคิดว่าอันนี้น่าจะได้แล้วหรือเปล่าคะหรือว่ากะทิยังไม่แตกตัวยังก็ไม่รู้นะคะนี่ แล้วนี่ก็คือ อ่ำบะหมี่ไข่กินกับน้ำยาขนมจีนนะคะ นี่ราคาหน้าตามันยังก็เพิ่งนึกได้ว่า ต้องถ่ายวิดีโอแล้วค่ะก็ถึงว่าความจำไปแล้ว อร่อยนะคะเมื่อกี้ชิมดูแต่ว่ายังเส้นมันเส้นใหญ่มากเลยนะคะ จะใหญ่กว่าเส้นมาม่าอีกนะคะยังดูแล้วนี่ที่ลวกๆเสร็จแล้วนี่ค่ะมาค่ะมากินกันดีกว่าหลังจากที่กินข้าวเสร็จใช่ไหมคะก็พากันออกมาตลาดตอนเย็นนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้แกบอกว่าแกจะไม่ไม่มานะคะใจแกไปอยู่ที่เห็ดหมดแล้วนะคะก็เลยเอามาก็มาค่ะ พรุ่งนี้จะได้ไปหาเห็ดกันเช้าเช้าแกวางแผนไว้นะคะคงคิดกับเห็ดทั้งวันนะคะคิดตามว่าฝนตกตลอดตั้งอาทิตย์นะคะอาทิตย์นี้ก็เลยกลัวเห็ดจะออกเยอะ ว่าแล้วก็ไปเอาของไปกินดีกว่าค่ะไปกันดีกว่าค่ะมีอะไรรถบ้างเอ่ยคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะเนี่ย ค่ะ แล้วเอี้ยงก็ได้มะนาวไปแล้วนะคะไว้ไปใส่ส้มตำหรือว่าตำถั่วของเอี้ยงนะคะ อันนี้มันเหลืองแน่เลยค่ะ อุ๊ยเอาสักลูกดีไหมคะ เดี๋ยวค่อยเอาละค่ะเพราะว่าก็ หนึ่งกิโลเอ้ยหนึ่งยูโรนะคะกิโลละเท่านี้นะคะเดี๋ยวไปดูกันให้น่าจะกลับมาทีหลัง แล้วเอี้ยงก็มาเอาน้ำเต้าหู้นะคะสรุปแล้วอันนี้ก็อร่อยล่ะค่ะ แต่ว่าอยากกินอะไรที่มันเป็นโปรตีนโปรตีนมันไม่ใช่ตัวนี้นะคะแล้วมาอีกฝั่งหนึ่ง ใช่ค่ะยังคิดว่าไม่ใช่หรอกไปหาดูอันอื่นดีกว่าค่ะมีการจัดบูธสินค้าแนะนำตัวใหม่ด้วยมั้งคะนี่ยังไม่รู้นะคะเห็นอยู่ไกลๆเดินมาถึงตรงนี้ก็เลยอันนี้น่าจะเป็นสำหรับเด็กมั้งคะใช่ค่ะ อาหารแบบเหมือนสำหรับเด็กนะคะที่นี่เขามีเยอะนะคะพวกอย่างนี้ให้เด็กกินเป็นพวกผลไม้ละค่ะนี่ เป็นผลไม้สำหรับเด็กเลยนะคะว่าไปไม่แม่ นี่ค่ะยังไปเอาตัวนี้มา แล้วก็เอาแปรงสีฟันมาแล้วตอนนี้ก็อยู่อีกที่หนึ่งนะคะเพราะว่าที่ห้างใหญ่เมื่อกี้ที่ไปไม่มีปีกไก่ที่แบบว่ายังไม่ผสมนะคะแต่มาห้างนี้ก็ไม่มีเหมือนกันนะคะ แย่เลยค่ะสงสัยว่าขายดีแน่เลยนะคะนี่ โอ้ยเนาะต้องเอาเป็นที่เขาผสมอย่างนี้แหละค่ะไปแล้วเองคิดว่า อย่างนี้แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าก็มันไม่ใช่เครื่องปรุงของเรานะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเอาตัวนี้ไปละค่ะ หวังว่าจะอร่อยนะคะ เก้าร้อยกรัมเลยนะคะ เยอะไปเปล่าคะ เกือบกิโลหนึ่งเลย คนเยอะมากเลยนะคะ ในเพิ่งได้จ่ายเงิน อันนี้เป็นยังไม่ค่อยได้ถ่ายอันนี้เป็นร้านขายเสื้อผ้าของชาวตะวันออกนะคะ นะคะ ออกไปดีกว่าค่ะ ซื้อแค่นี้ก็ใช้เวลาเป็นเกือบสิบนาที คนเยอะเกินนะคะ อันนี้คือห้างใกล้บ้านที่ยังมานะคะ